เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะพบกันสองทุ่มโดยประมาณพรุ่งนี้วันพระ น้องๆเขาก็ชวนกันเมื่อกี้แล้วนะใครอยู่ตรงไหน ในโลกใบนี้ก็สามารถจะมาร่วมงานที่วัดพระธรรมกายท่านนะนะซื้อตั๋วตอนนี้แล้วก็บินมาเลยก็ยังทันอยู่พรุ่งนี้เป็นวาคะมาฆบูชาเป็นวันฉลองวันเกิดวัดพระธรรมกายขอเชิญชวนทุกท่านเนาะถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงนี้ก็สามารถจะมาร่วมงานกันได้ถ้าเกิดไม่มีวันนี้ก็ไม่มีพวกเราทุกคนที่มานั่งฟังกันอยู่ตรงนี้ดังนั้นถือว่าเป็นงานสำคัญแล้วก็เป็นงานที่ สาธุชน ทั้งภายในและต่างประเทศรวมถึง หลายๆท่านนะนะที่ทำงานด้วยกันมาในนานาชาติมาร่วมกันในพิธีตรงนี้เป็นการรวมตัวกันของนักทำงาน ผู้ที่ปรารถนาสันติภาพที่จะเกิดขึ้นกับโลกก็มารวมตัวกันคล้ายๆกับนั่นแหละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะนะนั่นก็ถือเป็นผู้ที่ว่า ทำหน้าที่เป็นธรรมทูตอยากจะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลก มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายในคืนวันมาฆบูชาย้อนกลับไป เก้าเดือนหลัง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้นะเราเองก็เลยต้อง มาระลึกนึกถึงตรงนี้ว่าพระธรรมกายใช้ ฤกษ์นี้แหละ ฤกษ์ที่จะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า กระจายไปยังทั่วโลกเพราะคำสอนนี้เท่านั้นที่ไม่ได้เบียดเบียนใคร แม้กระทั่งไม่เบียดเบียนตัวเองซะด้วยซ้ำไปนี่คือสิ่งที่ชาวโลกน่าที่จะต้องรู้เพราะบางครั้งบางทีแม้ไม่เคยไปทำอะไรใครนะ นั่งอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวถ้าไม่รู้จักคุมใจ หยุดใจแล้วก็เข้าใจโลกว่ามันเป็นอะไรยังไงเนี่ยโอกาสที่จะทำร้ายตัวเองก็ยังมีเลยนี่ก็คือวิถีแห่งวัฏฏะ ซึ่งซับซ้อนนะนะในเรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้เราเอง เรียนรู้มาจนถึงจุดนี้โชคดี มีบุญมากกว่าใครก็ต้องอาศัยนี่แหละผู้ที่ทำหน้าที่เผยแผ่ส่งต่อความรู้คำสอนมาจนถึง วันนี้ ก็ไหนๆพรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชาเนี่ยนะที่ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นการที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง แสดง โอวาทปาฏิโมกข์เนี่ย เป็นข้อปฏิบัติเพื่อที่ว่าเรียกว่าครบ ครบวงจรนะนะนำพาตั้งแต่ข้อปฏิบัติใน ในการใช้ชีวิตอยู่ใน วัฏฏะสงสารในโลกใบนี้ ไปจนถึงจุด ที่สุดเลยของชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือเข้าไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้หลักการ ให้อุดมการณ์คือเป้าหมายรวมถึงวิธีการที่จะทำให้ไปถึง พระนิพพานได้เนี่ยรวมอยู่ในโอวาทปาฏิโมกข์ดังนั้นเราเองวันนี้เลยอยากจะ ในในพรุ่งนี้ก็มาฆบูชานะก็มาทบทวนกันในเรื่องของ โอวาทปาฏิโมกข์กันสักนิดหนึ่งนะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ให้เราเองนั้นได้เรียนรู้ได้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติอย่างไร ซึ่งจะได้เอาธรรมะเนี่ยไปสู่ ใจของมหาชนทั่วโลกได้ พอทัตตชีโวท่านก็ช่วงนี้ก็รับแขกนะแขกนานาชาติที่มาในรับตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยเนี่ยแต่ท่านก็ดีใจที่ว่า เพื่อนๆฝูงๆที่เคยมากันเป็นอยู่ประจำคนที่ทำงานด้วยกันก็ เนี่ยนะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนกันในเดือน เนี่ยแหละมาฆบูชาแล้วก็ท่านเองก็รับแขก ยิ่งเมื่อวานเนี่ยนั่งคุยไปแล้วท่านก็พอเห็น เพื่อนๆที่แวะกันมาเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเราจะทำแบบนี้ดีไหมเราจะสร้างงานแบบนี้ดีไหมท่านรับฟังเสร็จก็ท่านยิ้มนะเมื่อคืนไปกราบท่านก็ยิ้มเบิกบานว่าเห็นงานในอนาคตว่าแบบ เออมันมีมันมีช่องทางที่จะทำให้เกิดสันติสุขสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลกโดยที่อาศัยช่วยๆกัน ท่านบอกว่าแม้พระวัดพระธรรมกายจะมีเป็นหมื่น ก็ไม่พอหรอกกับการที่จะเอาสันติภาพไปให้ได้ทั่วโลก ยังไงก็ต้องช่วยกันหมดใครทำอะไรกันได้คุยกันรู้เรื่องเดินหน้าไป ด้วยกันแล้วก็ทุกๆคนถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เรามาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น พระไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ที่เป็นเนี่ยนะเห็นมาจากต่างชาติเนี่ยขอให้รู้ไว้ว่าทั้งหมดนั้นพร้อมที่จะ เดินไปด้วยกันในการที่จะสร้างสันติสุขให้แก่โลกโดยที่มีอารมณ์คล้ายๆกับพระที่มารวมกันนั่นแหละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ในวันมาฆบูชาเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูแล้วกันว่า เรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงฝากไว้และด้วยหลักการตรงนั้นทำให้มีพระพุทธศาสนาในวันนี้ จนครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่า โอวาทปาฏิโมกข์นี่แหละคือการแสดง หัวใจของพระพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ให้ไว้นะ ส่วนธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอันนั้นเป็นธรรมนูญ เป็นเหมือนกับแม่บทใหญ่ ทั้งหมด คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ล้วนรวม อยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทั้งสิ้นแต่โอวาทปาฏิโมกข์เนี่ย เป็นหัวใจของพระศาสนาเป็นภาพสั้นๆที่ได้เกิดว่า เล่าให้คนทั่วๆไปฟังแล้วเขาพอเข้าใจว่านั่นคือ เรียกว่าเป็น มุมมองเป็นทัศนคติที่ชาวพุทธต้องมีเริ่มกันเลยแล้วกันนะเนาะเราจะได้รู้ว่าโอวาทปาฏิโมกข์นี้ ที่วัดพระธรรมกายถือฤกษ์มาฆะเนี่ยนะในการสร้างวัดเนี่ยต้องการให้เรารู้ต้องการให้เราเห็นภาพ อะไรในใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะยกพระไตรปิฎกมาให้ดูกันเลย ก็บทนี้ที่ยกขึ้นมานี้ยกมาจากพระวินัยปิฎกนะซึ่งก็แสดงโดยพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าวิปัสสียกขึ้นมาทบทวนเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ ก็เทศเรื่องเดียวกันนี่แหละโอวาทปาฏิโมกข์ เดี๋ยวลองมาฟังกันดูแล้วกันนะนะ ขึ้นต้นมาสำหรับท่อนแรก เรียกว่าเป็นอุดมการณ์ของชาวพุทธ โอวาทปาฏิโมกข์นี่แบ่งเป็นสามส่วน อันนี้ส่วนแรก เป็นอุดมการณ์ที่ชาวพุทธต้องมีอยู่ในใจนะว่า หนึ่ง ขันติปรมังตะโปตีติขา ความอดทน คือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่งตบะมันคืออะไรตบะคือ เครื่องเผาผลาญกิเลสนะนะมีความอดทนเนี่ยเผากิเลสได้อ่าเราเองต้องการที่จะไปที่สุดแห่งธรรม หรือว่าบางคนอยากจะไปนิพพานก็เนี่ยนะที่เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าจำนวนคนที่อยู่ในนั้น ถ้าที่สุดแห่งธรรมก็คือสรรพสัตว์ทั้งหมดอยู่ตรงนั้นด้วยกันหมดนะ ดังนั้นก็ จะไปตรงนั้นได้ทนนะโอ้โหมันไม่ได้ง่ายเลยถามพวกเราก็ได้เดินอยู่ในเส้นทางเนี้ย ทนทั้งแก่ตัวเองทนทั้งต่อสภาวะอากาศทนสารพัดสารเพเนี่ยทนไป อาศัยตบะเพื่อให้ เผาผลาญกิเลสที่มันมีอยู่ในใจเราเดินอยู่ในเส้นทางนี้ต้องรู้แบบนี้ นี่ก็เป็นข้อแรก ของ ท่อนแรกทนไปทำไมอ่าบางทีบางคนตั้งคำถามทนเพื่อนี้ ทนไปนิพพานนะลูกอ่าหลวงพ่อทัตตชีโวท่านบอกนะพระพุทธเจ้าท่านสอนแบบนี้ ขันติปรมังตะโปตีติขาทนนะลูกทนทำไมทนเพื่อจะไป นิพพาน นิพพานัง ปรมังวทันติพุทธาแปลว่า ท่านผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยนะพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าตรัสว่าพระนิพพานเป็นเยี่ยมดีที่สุดแล้วไม่มีอะไร ดีเกินไปกว่านี้แต่ จะไปถึงตรงนั้นทนเสร็จจะเป็นไงต่อเนื่องจากให้โอวาทกับผู้ที่จะทำหน้าที่เอาสันติสุขสันติภาพ ไปแจกให้กับชาวโลกดังนั้นก็ต้องมีสิ่งนี้นะจะทำให้เกิดสันติภาพต้องทำแบบนี้คือ นะหิปัปพชิโตปรูปคาตีผู้ล้างผลาญผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตคือพระเราต้องไม่ทำร้ายใคร ไม่ไปทำให้ใครเจ็บช้ำไม่ไป อะไรก็ตามแต่เถอะที่จะทำให้คนอื่นเขา เขาเจ็บ ไม่ล้างผลาญเนี่ยนะคาตีเนี่ยคาตะคาดเนี่ยทำให้ถึงกับ ชีวิตเลยก็ได้เนี่ยนะพระไม่ทำแบบนี้จะเป็นนักเผยแผ่จะเอาสันติภาพไปให้ก็ต้องไม่ทำร้ายใครเลยนี่คือคือสิ่งที่ บอกไว้นะแล้วก็ต่อยังไม่จบ สมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะคือนอกจากจะทำร้ายเขาแล้วแค่ไปเบียดเบียนไปทำให้เขาอึดอัดอะไรแบบเนี้ย พระ ก็อย่าทำนี่ก็คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงบอกไว้นะเราสามารถจะรับฟังไว้ได้ในฐานะที่เป็น นักสร้างบารมีในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรแล้วก็สรุปอีกทีหนึ่ง ในตอนที่จบ ท่อนแรกว่า เอตังพุทธานะสาสนัง ทั้งหมดนี้ที่พูดไปนั้น เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สอนแบบนี้ หมด อยู่ตรงที่ว่าจะสอนกันบ่อยแค่ไหนแค่นั้นเอง อย่างเช่นว่าพระพิปัสสีเนี่ยก็ทุกหกเดือน แสดงทีหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดที่ว่าเราได้รับรู้นี่เป็นส่วนแรก ที่ชื่อว่า เป็นอุดมการณ์ของชาวพุทธมองไหนมองนิพพาน เพื่อที่จะ พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นอยู่นี้ แต่พอจะไปตรงนั้นเสร็จแล้ว จะชวนคนไปนิพพานแล้วเป็นยังไงเอ่ย เพื่อให้เกิดความสุขหมดทุกข์ ก็ต้องไม่ไปสร้างทุกข์ให้เกิดขึ้นกับชาวบ้านเขาอะนะ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกพระไว้แบบนี้ ชุดนั้นนี่ไม่ต้องห่วงนะ พันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ย เพราะว่า เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดทรงอภิญญาทั้งหมด แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เพื่อที่จะได้แบบส่งต่อ ไปยังอนาคตเนี่ย เท่าที่ทราบนะ มีบันทึกไว้ว่า พระสมณโคดมของเราในแสดงโอวาทปาฏิโมกข์เฉพาะ ยี่สิบ พรรษาแรก ส่วนหลังจากนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านทำงานเผยแผ่สั่งสอนอยู่ สี่สิบห้า พรรษาไม่ได้สอน ยี่สิบห้า ปีหลังไม่ได้สอน อันนี้ก็เป็นอีกเกร็ดที่เราได้ฟังไว้แต่ตัวเลขจำไม่จำไม่เป็นไรหรอกจำที่เมื่อกี้ไว้ว่าทนนะ ทนเพื่อที่จะไปนิพพาน แล้วก็อย่าไปเบียดเบียนใครล่ะ อย่าไปทำร้ายใครล่ะ นี่ก็คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ใน ชุดแรกที่ต้องถือว่าเป็น อุดมการณ์แห่งชาวพุทธ แต่จะไปถึงตรงนั้นได้ทีนี้มาถึงท่อนที่สอง เป็นหลักการ หลักการนี้ง่ายๆเลยว่าจะไปถึงนิพพานให้ได้เนี่ยทำตามนี้แล้วก็ไปนิพพาน ได้แน่ หลวงพี่เองเห็นท่อนนี้ ตอนเด็กๆเนี่ยนะหมวดหลักการชาวพุทธเนี่ยเห็นที่ไหน เห็นสติกเกอร์ที่พ่อไปติดที่รถนะนะ เป็นรูปคล้ายๆพระ เคยเห็นไหม เป็นรูปคล้ายๆพระ มันจะเขียนตัวเลข เขียนตัวหนังสือนู่นนั่นนี่ เขียนอย่างนี้แหละ ในท่อนที่สองนี้เป็นแบบนั้น ทุกๆคนเคยเห็นตรงนี้แล้ว เรามาดูกันแล้วกันนะนะ ข้อแรกของหลักการที่ชาวพุทธต้องมีอยู่ในใจมีอยู่สามข้อ ข้อแรกหนึ่ง สัพพปาปัสสะอะกะระนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงนะนะ หนึ่งก็คือข้อนี้แหละ อันนี้เป็นข้อแรก การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง ดังนั้นเราต้องไม่ทำบาป บาปอะไรก็ตาม ทั้งปวงไม่ทำ ถ้าเป็นชาวพุทธ นี่คือสิ่งที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ แล้วก็มาดูข้อที่สอง ของหลักการที่ชาวพุทธต้องมีอยู่ในใจ หลักการตรงนี้ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะว่า ครูบาอาจารย์หลายๆท่านถือว่าเป็น หัวใจของพระพุทธศาสนาคือหนึ่งไม่ทำบาปเลยแม้สักอย่างหนึ่ง นี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ทำแบบนี้ จะได้ไปนิพพาน ข้อที่สอง กุศลัสสูปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมเนี่ยทำความดีให้เต็มที่ถ้าแปลเป็นภาษาแบบเราๆเนี่ย บาปทั้งปวงไม่ทำ กุศลสูปสัมปทาทำความดีให้เต็มที่เนี่ยนะแล้วก็มันมีความต่าง มีคนถาม ถามหลวงพี่โอ้ถามดีด้วยเนาะตอนนั้นมาอยู่กับหลวงพ่อทัตตะใหม่ๆเจอพระ ถามโอ้โหเห็นอยู่กับหลวงพ่อทัตตะนะท่านมาจากต่างจังหวัด เป็นอาจารย์เป็นมหาเป็นด็อกเตอร์ด้วย ถาม ทำไม สัพพปะปัสสะอกาลนังแต่พอมาข้อที่สองทำไมแค่ กุศลสูปสัมปทาล่ะถามโอ้โหนึกว่าเราเป็นปราชญ์มั้ง ไม่รู้ครับอาจารย์ <laughs> ไม่รู้ก็อย่าอย่าบอกว่าเรารู้นะคือไม่รู้ก็คือไม่รู้ก็ตอบไปนั่นแหละเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เรายอมรับว่าไม่รู้เนี่ย เมื่อวันก่อนพูดไว้นะว่า มีคนที่ทำหน้าที่เป็นนักปรึกษาชีวิตคู่เนี่ยเขาก็บอกไว้ ถ้าเกิดสองสามีภรรยาเกิดทะเลาะกันแล้วจะมักจะมาหาเขา มาหาเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าจะต้องฟังทั้งสองคนจะเถียงจะพูดจะอะไรก็ตามแต่เถอะ จนถึงจุดหนึ่งซึ่งจะทำให้เคสเนี่ย แก้ได้ เขาตอบว่าจุดไหนรู้ไหมเอ่ยถึงจุดที่ไม่คนใดคนหนึ่งทั้งหนึ่งในสองหรือว่าทั้งสองคนนั้น ยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ ถ้าไม่รู้ปุ๊บพร้อมที่จะรู้ได้เขาบอกถึง stage นั้นนะนะ stage ของความ don't know หรือไม่รู้เนี่ยถึง stage นั้นปุ๊บ แสดงว่าเคสนี้เตรียมฉลองกันได้เลยก็คือพอจะจับได้ว่าสามีไม่รู้ว่าภรรยาคิดแบบนี้ในเรื่องนี้หรือภรรยาไม่รู้ว่าสามีสามีคิดแบบนี้ในเรื่องนี้หรือทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าทั้งคู่เป็นแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่ยอมรับว่าตัวเองไม่รู้เนี่ยมันจะเกิดกลไกในการเรียนรู้ขึ้นมาในตอนนั้นแต่ถ้าเกิดเรารู้ เราไม่ฟัง นี่คือเป็นกลไกทางจิตวิทยาเขาว่าแบบนี้นะฟังมาก็เลยมาเล่าต่อตรงนี้แหละพอไม่รู้เสร็จก็ไม่รู้พอไม่รู้ปุ๊บพระอาจารย์ท่านรู้ว่าไม่รู้กลไกการเรียนรู้ก็จะเกิดเขาก็จะ สอน ท่านก็บอกว่าเนี่ยสัพพปาปัสสะคือบาปทั้งปวง ทำเราไม่ทำได้ท่านบอกกันนะแค่เนี่ยแหละอยู่เก็บใจไว้ในตัวเนี่ย แค่นี้ก็จบละบาปทั้งปวงไม่ได้ทำนี่อาจจะมีความคิดบ้างก็ฝึกใจต่อไปทำวิปัสสนาไปท่านว่าอย่างเงี้ยนะนี่คือข้อแรกบาปทั้งปวง เราไม่ทำได้นี่คือคำอธิบายของพระอาจารย์ท่านบาปทั้งปวงเราไม่ทำได้แต่ถ้าเราทำแสดงว่าเราตกหลุมถูกกิเลสมันตกแค่นี้ง่ายๆเราเองสามารถจะไม่ทำบาปทั้งปวงได้แต่ตรงข้าม ความดีทั้งหลายเราทำไม่ได้นี่คือคำอธิบายของพระอาจารย์ท่านชัดดีชอบแล้วหลวงพี่ก็เอาไปใช้อยู่ตลอดนะจากที่ว่าท่าน จะลองภูมิหรืออะไรไม่รู้ละแต่ภูมิเราไม่มี <laughs> เราก็บอกว่าเราไม่รู้เราก็เลยได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วหลวงพี่ก็ใช้มาจนถึงวันนี้เพราะเชื่อว่าพระอาจารย์ท่านชัดดีตอนนี้ท่าน กลับบ้านเก่าไปแล้วนะก็ยังระลึกนึกถึงที่ที่เนี่ยแหละจำบทที่ท่านมาแนะนำหลวงพี่ตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็สอนหลวงพี่นับประคำไม่รู้จักว่านับประคำยังไงเขาก็สอน คือเราเองถ้าเราอยากจะเรียนรู้ เรายอมรับว่าเราไม่รู้เราจะรู้ได้แต่ถ้าเราคิดว่าเรารู้หมดจบชีวิตชีวิตคุณก็อยู่อย่างนี้แหละเพราะว่าคุณรู้หมดแล้วนี่มันไม่มีอะไรที่จะใส่หัวคุณได้แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ต้องขอบคุณพวกเราที่มานั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้นะอาจจะรู้แล้วก็ได้เรื่องที่หลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้แต่ก็มาให้กำลังใจหลวงพี่กันแล้วกันเนาะเอาว่าจะเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟัง สัพพปาปัสสะอาการนังบาปทั้งปวงเราไม่ทำได้ไม่จำเป็นต้องทำ แต่กุศลสูปสัมปทาความดีทั้งหลายหรือกุศลทั้งหลายเนี่ย เราทำทั้งหมดไม่ได้เพราะมันเยอะไปหมดเลยความดีใช่ไหมเอ่ยความดีนี่เยอะแยะมากมายอันนี้ก็ดีไอ้นู่นก็นั่นดีๆ เราทำไม่ได้ดังนั้นเนี่ย กุศลสูปสัมปทาก็ทำให้เต็มที่แล้วกันให้ถึงพร้อมเท่าที่เราทำได้ นี่ก็เป็นข้อที่สองในช่วงที่สองที่ถือว่าเป็นช่วงของ หลักการที่ชาวพุทธต้องมีอยู่ในใจหรือ หัวใจพระพุทธศาสนาตามที่ อาจารย์หลายๆท่านเขายกกันไว้นะโดยเฉพาะในเมืองไทยนี่แหละมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็สอนแบบนี้ หัวใจของพระพุทธศาสนาอยู่ตรงที่หนึ่ง ละชั่ว สอง ทำดีเนี่ยนะกุศลสูปสัมปทาเนี่ยเขาสรุปแค่ ทำดีหรือแปลเต็มๆก็คือการบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม และข้อสุดท้ายสจิตตปริโยทปนัง การกลั่นจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่งหรือทำใจให้ใส ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใสใครจำตรงนี้ได้บ้างเอ่ยพิมพ์หนึ่งมารัวๆหน่อยแล้วกันนะเนาะจะได้รู้นี่แหละหัวใจพระพุทธศาสนาตามที่พระในเมืองไทยเขาว่ากัน เราก็รู้กันตรงนี้เอาไว้แต่ขอให้รู้ไว้ว่าภาพนี้ก็เป็นภาพที่จะนำพาพระ นำพา ญาติโยม ไปจนถึงเนี่ยนะ พระนิพพานได้เอาอย่างนี้แล้วกันนะเนาะสจิตตปริโยทปนังการกลั่นจิตของตนให้ผ่องแผ้วหรือว่าทำใจของพวกเราให้ใสนั่นเอง แล้วก็โดยสรุปอีกทีนึงเมื่อกี้คงจำกันได้ เอตังพุทธานะ สาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ย้ำอีกครั้งนึงนะว่านี่เป็นท่อนที่สองแบ่งวรรคไว้ให้ ท่อนแรกก็รู้ไปแล้วทนนะลูกทนไปนิพพานนะแล้วก็ต้องไม่เบียดเบียนกันไม่ทำร้ายกันนั่นคือท่อนแรกท่อนที่สองก็ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใสนะลูกนะพุทธเจ้าทุกรูปทุกพระองค์ สอนแบบนี้และนี่ก็คือสิ่งที่เราก็ต้องทราบกันไว้มาดูกันต่อนะท่อนที่สาม ท่อนที่สามนี่เขาถือว่าเป็นวิธีการที่ชาวพุทธต้องทำ ทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไปได้ตามหลักการเมื่อกี้เพื่อไปถึงจุดที่ตั้งอุดมการณ์ตั้งความปรารถนาเอาไว้ก็คือเพื่อที่จะไปถึง ฝั่งแห่งพระนิพพานมีวิธีการอยู่ หกข้อ ดังนั้นวันนี้ก็เลยยกขึ้นมาให้เราได้รับฟังกันในฐานะที่พรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่ตอนที่เราเวียนเทียน ก็พระก็จะสวดบทนี้ไปนั่นแหละบางทีไม่ได้ฟัง <laughs> ใช่ไหมเดินกำลังตั้งใจมีสวดธรรมจักรมีอะไรเงี้ยก็จะมีโอวาทปาฏิโมกข์ด้วยแล้วพรุ่งนี้เราก็จะ ฟังนำนั่งที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านนำนั่งเกี่ยวกับ วันมาฆบูชานี่แหละแล้วก็ปีหนึ่งเราจะทำพิเศษพิเศษแบบนี้ครั้งหนึ่งเพราะถือว่าเป็นวันฉลองวันเกิด วัดพระธรรมกายอย่างที่พระครูวิบูลย์นิติธรรมบอกพวกเราไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันว่าวิธีการที่จะ ไปจนถึงนิพพานได้เนี่ยในฐานะแห่งความเป็น นักเผยแผ่ ผู้ที่จะต้องเอาความรู้กับความดีเนี่ยแจกจ่ายไปให้ถึงกับ สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกเนี่ยเราควรที่จะต้องทำ อะไรยังไง ได้บ้างเนี่ยถ้ามาดูกันเลยแล้วกันข้อแรกอันนี้สำคัญมากจะเป็นกัลยาณมิตรจะไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนคนมาทำความดีข้อแรกนี้ ต้องมีเลยนะต้องทำเลยไม่ใช่แค่แค่ต้องมีต้องทำเลยคืออะไรบ้างหนึ่ง วัดพระธรรมกายใช้หลักเนี่ยนะ อนูปวาโทวาโทวาทะเนี่ยนะการไม่เข้าไปว่าร้ายกันหนึ่ง นักเผยแผ่เราไม่ว่าร้ายใครถ้าสังเกตดูวัดพระธรรมกายไม่ว่าร้ายใครเลยนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์เราสอนมาดีเราใช้เลิกเนี่ยนะมาฆบูชาในการสร้างวัด นี่คือสิ่งที่เราทำกัน อยู่แล้วเชื่อว่าพวกเราทุกๆคนก็ ทำกันอยู่แล้ว เช่นเดียวกันนะนะอนูป วาโททีนี้มาดูข้อที่สอง ไม่ทำไม่ว่าร้ายกันแล้วแล้วเป็นยังไงต่ออนูปคาโต การไม่เข้าไปล้างผลาญกันก็คือไม่ทำร้ายกันนั่นแหละ ไม่เอา ไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายไม่ล้างผลาญนี่ถึงแก่ชีวิตก็ได้นะ ไม่ทำ นี่คือสิ่งที่ นักสร้างบารมีต้องมีอยู่ในใจแล้วข้อที่สาม ปาติโมกเขจะสังวโรนะความสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่งก็คือศีลของเรามีกี่ข้อ รักษาตรงนั้นไว้ให้ดีศีลแปดสิบ สองร้อยยี่สิบเจ็ด สามร้อยสิบว่าไปนะตามนั้นหรือว่าจะเป็น สองหมื่น กว่าข้อก็แล้วแต่ใครจะถือกี่ข้อก็ตามนี้รักษาสำรวมระวัง ให้ดี อย่าพลาดควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคือตรงนี้ ปาติโมกเขจะ สังวโรสังวรเนี่ยนะระลึกนึกถึงแล้วก็สำรวมใน ส่วนของศีลของพวกเรากันเอาไว้แล้วก็มาข้อที่สี่ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง สำหรับพระนี่ก็คือความเป็นผู้รู้ประมาณ ในโภชนาหารหนึ่งตรงนี้ขยายความกันนิดหนึ่ง การความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนาหารหนึ่งเนื่องจากพระเนี่ย มีบท ที่ต้องพิจารณาเนืองๆก็คือ ความเลี้ยงชีวิตของพระเนี่ย เนื่องด้วยผู้อื่นก็คือญาติโยมเลี้ยงนะ ดังนั้นประมาณ ประมาณในการรับให้ดี ส่วนญาติโยมก็ประมาณก็ได้นะถ้าไม่ประมาณแล้วอื้อหือไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอานะ อะไรอย่างเงี้ยบอกว่า เรื่อง กินเป็นหน้าที่ของเราเรื่องรักษามันเป็นวิธีการของหมออะไรเงี้ยว่าไปไม่ใช่นะคือคุมไม่ดีร่างกายนี่สำคัญมากนักสร้างบารมีเราต้องใช้ร่างกายนี้ ทำความดีถ้าเจ็บป่วยไข้ไม่สนุกเลยเนาะใครที่เคยเจ็บป่วยไข้จะทราบดีว่าไม่สนุกเลย คุมอารมณ์คุมตัวแล้วก็รักษาสุขภาพ ของพวกเราให้ดีแล้วก็ในเรื่องอาหารการกินนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างนึงนะให้มีแรงก็ได้ให้หมดแรงก็ได้ทำร้ายตัวเราก็ได้ดังนั้นกินดีมีประโยชน์ก็ สามารถจะช่วย ชีวิตตัวเราได้และในฐานะที่เป็นพระรับ ให้พอดีอย่ามากจนเกินไปรู้จักประมาณนี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงบอกไม่ใช่เฉพาะการฉันหรอก เรื่องอื่นด้วยแต่ยกตรงนี้ ขึ้นมาเพราะส่วนใหญ่การที่พระจะมาในยุคแรกเนี่ย ที่ต้องมามีปฏิสัมพันธ์กับญาติโยมก็นี่แหละไปบิณฑบาต ก็รับให้พอเหมาะแล้วกันถ้ามากเกินกว่าที่ตัวเองจะฉันก็ นะหลบไปฉันก่อนก็ได้ไม่งั้นญาติโยมบอกโอ้โห ขนไปแล้วสามรถเข็นยังไม่พอเลยเรื่องพี่อะไรเงี้ยก็สามารถจะพูดแบบนี้ได้แล้วมันจะทำให้เกิด เสื่อม ศรัทธาพระพุทธศาสนาหรือความเชื่อไหนก็ตามแต่ ขึ้นอยู่กับศรัทธาดูตรงนี้กันเอาไว้มาดูอีกข้อหนึ่งนะมาถึงข้อที่สี่และมัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ข้อที่ห้าปันตันจะสยนาสนังการนอนการนั่งอันสงัดหนึ่ง เลือกที่อยู่ของตัวเองให้ดีนะ ที่ไหนที่มันวุ่นวายไม่สงบ อย่าไปอยู่ก็แล้วกันนะนะโครมครามโครมครามจะที่ไหนก็ตามแต่เรารู้ทำให้ใจเร่าร้อนหรือทำให้ติด อยู่กับ อะไรตรงนั้นน่ะอย่าหลงไปถ้าจะเป็น ผู้ที่ปรารถนาซึ่งพระนิพพานก็ต้อง เลือกนอนเลือกนั่งอยู่ใน ที่นอนที่นั่งอันสงัดอันสงบแต่ถ้าเรานิ่งสนิทใจหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายเป็นปกติอยู่แล้ว อยู่ที่ไหนก็สงบนะพอใจสงบอยู่ตรงไหนก็สงบแต่ถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นก็เลือกที่มันสงบสงบอยู่ก็แล้วกันแล้วก็มาถึงข้อสุดท้าย อธิจิตเตจะอาโยโคทั้งหมดนั้น ล้วนต้องอาศัย การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่งก็คือต้องทำใจหยุด ทำใจนิ่งทำใจให้ใส ยิ่งยิ่งขึ้นไปและสุดท้ายมาก็บทสรุปคาถามีสามคาถานะโอวาทปาฏิโมกข์ จำได้ไหมเอ่ยคาถาสุดท้าย เอตังพุทธานะสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย ทั้งหมดนี้ก็คือโอวาทปาฏิโมกข์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดง ต่อพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ที่เราได้ฟังเพลงไปในตอนต้นรายการเมื่อกี้นั่นแหละ ท่านเรียนรู้กรอบตรงนี้อุดมการณ์ ไปนิพพานกันนะลูกจะไปได้ก็ต้องอดทนไม่เบียดเบียนใครเจอใครมาทำอะไรยังไงก็ต้องอดทน นี่คืออุดมการณ์ที่ชาวพุทธจะต้อง มีภาพตรงนั้นในใจเสร็จแล้วก็ หลักการคือละชั่ว ทำดี ทำใจให้ใสนี่เป็นหลักการที่จะนำพาไปจนถึง ตรงนั้นได้พอเสร็จแล้วปุ๊บก็มาในเรื่องของวิธีการก็ไล่ไปตั้งแต่ไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายรักษาศีลให้ดีประมาณในการกินการใช้เนี่ยนะแล้วก็นี่แหละ เลือกที่นอนที่นั่งให้ดีแล้วก็ ทำความเพียร ในด้านจิตใจทำใจให้ใส ยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุป ของโอวาทปาฏิโมกข์พรุ่งนี้เราจะได้ทบทวนความรู้กันตรงนี้แล้วมาเอาบุญกันเต็มที่ ในวันเกิด ของวัดพระธรรมกายครบห้าสิบสี่ปีเต็มนะเป็นหนุ่มใหญ่เลยดังนั้นก็ขอเชิญทุกๆท่านมาร่วมงานกันได้ถ้าอยู่ไกลจนเกินไปก็ ร่วมกันทางออนไลน์ก็แล้วกันเนาะขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้นะธรรมะทั้งหมดเพื่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตในฐานะของความเป็นพุทธศาสนิกชน ผู้ที่เลือกที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตนเองแล้วก็เพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะเรารู้อยู่เต็มหัวใจว่าความดีนั้นชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่างตั้งใจรับพรกันนะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่เราเองได้สั่งสมฝึกฝนอบรมตัวเองขึ้นมา ศึกษาพระธรรมวินัย เรียนรู้ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้ไว้เพื่อความสุข เพื่อความบริบูรณ์ของชีวิตของเรา ในระหว่างที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ก็ขอให้ทุกท่านเกิดไปทุกภพทุกชาติ ให้ได้เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลเกิดอยู่ในครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก มีคุณลักษณะมีคุณสมบัติที่พร้อม ที่จะสื่อสารที่จะนำพาที่จะชักชวนให้ผู้คน ที่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจ ได้พ้นจากความทุกข์ได้ ด้วยการสั่งสมบุญสร้างบารมีของพวกเรามานี้ รวมทั้งได้ชี้ทางสว่างไสว ให้ผู้ที่ประสบทุกข์เหล่านั้นได้มาสั่งสมบุญสร้างความดีสร้างบารมีตามพวกเรามา ดังนั้นทุกภพทุกชาติที่ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะนี้ ขอให้ได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลายมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพสามารถจะชักชวนผู้คนมาสร้าง ความดีได้โดยง่าย และเมื่อไหร่ ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยความตั้งใจด้วยความศรัทธา ที่มีต่อพระรัตนตรัยอย่างเหนียวแน่น อย่างหนักแน่น ก็ขอให้พวกเราทุกคน เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย โดยเร็วพลันเป็นสัมมาทิฏฐิเกิดอยู่ในครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายได้สร้างบารมีร่วมกับ หลวงพ่อหลวงปู่คุณยายไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนคุณงามความดีที่เราทำไว้ดีแล้วในวันนี้เนาะ น้อมถวายบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์แล้วก็หลวงพ่อธรรมชโย รวมถึงแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย คืนนี้ขอให้ทุกท่านรีบพักกันนะ หลับให้สดชื่นพรุ่งนี้จะได้เอาบุญกันตั้งแต่เช้าเลย ไปถึงเย็นเลยนะงานมาฆบูชานั้นถือว่าสุดยอดมาก พิธีมีตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยดังนั้นก็รีบพักกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ให้หลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญตื่นมาตอนเช้าขอให้สดชื่นตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญมีความสุขกันเยอะๆซีกโลกไหนยังเป็นกลางวันอยู่ก็ขอมีความสุขเช่นเดียวกัน พบกันวันจันทร์สองทุ่มโดยประมาณสำหรับคืนนี้ขอเจริญพร